เฟแบคละครดีก็ดีใจค่ะเพราะว่าแบบยอดยอดวิวในโซเชียลก็ดีขึ้นรวมถึงเลตติ้งก็ดีขึ้นตามลำดบับตอนนี้เลตติ้ง4.0แล้วฮรบเบิล <Carbon S 2> นะก็คือก็คือค่อนข้างดีเลยอะไรเงี้ยค่ะใช้มันสนุกแหละอย่างว่าเราเราได้ทีมทีมที่ดีทีมนักแสดงทีมเบื้องหลังผู้กำกับ acting c o a c ทุกอย่างแล้วมันทำงานกันเป็น เป็นทีมเวิร์กกันค่อนข้างดีมากจริงจริงตอนจบมันดีเสริมใจมากเขาได้พี่ดีแรกคนเขาก็เริ่มเราเขาเกลียดเราแต่พี่ดีแรกเจอตอนนี้เขาเริ่มชอบเรานะเเอแล้วป็นดีหรตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มชอบเรานะดูถึง EP ไหนเราดูถึง EP ไหเราดูถึง EP ไหน คนต้องเกลียดตั้งแต่เห็นหน้าต้องแต่งรู้สึกประสบความสําเร็จเพราะว่าจริงๆบทมันมันทำให้ตอนแรกอ่ะประมาณสัก3ามสี่ปีแรกคนต้องเกลียดแม่ดือนอยู่แล้วเพราะว่าเราเหมือนเป็นตัวหลอกง่ายๆเราเป็นตัวหลอกที่ทําให้คนคิดว่าใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอมาช่วงเนี้ยก็จะเริ่มเป็นพาของแม่อิ่มแล้วแต่ว่าบอกเลยนะว่าจนกระทั่งอีพีสุดท้ายก็ยังพลิกสุดๆอยู่ดี อยาอยายากพพนหหไไปไไ่รับข่าตอนไปแล้วอยู่ <c oughs> อย, <c oughs> อยู่อยู่อยู่ย, <c oughs> ยาวบอกไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้มันนเป็ททีี่ คือกับพี่กิกอะก็คือต้องวอ,อร์มมาเลยนะคือถ้าวันนี้มีคิวที่ต้องเล่นกับพี่กิกอะคือยิกงต้องเล่นพีลาทิสมาจากบ้านจาก20แบบนี้ต้องวอร์มกล้ามแขนกล้ามขามาเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าชีจะแบบกระโดดคอมเมื่อไหร่หรือว่าชีจะเขย่าตัวหรือชีจะฟาดยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกคือจริงเป็นการร่วมงานกับพี่กิกเป็นเรื่องที่2องคะเพราะว่าแต่เรื่องแรกเนี่ยตอนนั้นเรายังเด็กมากแล้วก็ไม่ค่อยได้ปะทะกันฝากดิ้งกลิ่นดาวใช่แปลว่าทัน แต่ว่าทานเออไว้ก่อนอ๋อ,ตอแต่ว่าครั้งนี้กลับมาเจอกันก็รู้สึกว่าแบบดีใจเพราะว่าพี่กิ๊ก็แบบเอเนอร์จียังเหมือนเดิมแล้วก็ความเป็นความเป็นสวนจะนีอ่ะเป็นอะไรที่แบบทุกคนเข้าถึงง่ายจับจับต้องได้สุดๆดน่ารักกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนสิงดังรู้เลยว่าแบบอ้าวจะไาแบบมาละสวจนจะนีมาแล้วอะไรเงี้ยมันเวลามีเขาในกองมันก็จะแอคทีฟดีค่ะมันสดชื่นดีอะไรจริงๆเอาเขาอยู่มด้วยความที่เขาเล่นเป็นคนที่จับมือไม่ได้แต่เขาก็จะต้องแบบว่า ปกติเขาอิมพอไวอยู่แล้วอันเนี้ยมันจะต้องตึงกิเนอะก็ค่อนข้างใส่หน้าก็อิมพอไวอ่ะคิดว่าไงอ่ะช็อกอยู่อ่ะแล้วก็แบบมันมีมันมีซีนไหนที่สุดยอถ้าจะมาสองแรงขนาดนี้มีทั้งทั้งอันที่กระโดดค่อมค่ะกระโดดค่อมแล้วก็เอาจริงตัวเขาอ่ะค่อมหญิงแล้วด้วยความที่ลื่นพื้นมันลื่นมากเราก็เลยซุดเข่าปากเราเข่าปากแต่เขาหัวปากเขาว่ามันกลิ้งลงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เราก็บอกเขาว่าพี่แบบต้องเซฟตัวเองนะในการเล่นบางทีแบบถ้ามาแรงขนาดนี้ตัวพี่เองจะเจ็บเองเราตอบไม่ได้เลยว่าในแต่ละวันมันจะเจออะไรเขาบอกว่าชันหัวไม่ได้ชนอะไรนะเอาใหม่ฉันหัวไม่ได้ชนอะไรนะฉันไม่เห็นเจ็บเลยนะเออนแ้พี่เก่ง่แล้วไม่ันไปลืเลยไม่ไม่นะไม่ไม่เห็นพี่กิ๊กไม่พี่กิ๊กไม่ได้นอนพี่กิ๊กไม่ได้อนอย่างเงี้ยเออเนี่ยจะเป็นพี่กก๊กแต่ว่าความเป็นเขาก็คือเขาใส่เต็มใส่ร้อยค่ะจนบางทีเรารู้สึกว่าแบบการเล่นละครอ่ะบางทีมันหลเทคอ่ะรู้สึกว่า เฮ้ยแบตมันอยู่ตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยคือทําไมแบบเอเนอร์จี้เขาไม่ตกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เวลาเขาเล่นเสร่เขาบอกเขาก็จะบอกเสมอว่าแบบก็ใส่ไปให้สุดเลยถ้าได้มันก็ได้เลยเขาก็อยากให้ได้แบบที่เขาแบบแพลนไว้ว่าเขาอยากได้ให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เขาเป็นตัวละครที่เป็นคนแบบไม่มีเสลสติอ่ะมันก็ถูกแล้วนะที่เราจะต้องรุนว่าวันเนี้ยเขาจะมาอย่างไงเข้าใจะแมในใน,ในในทางการแสดงเราก็จะรู้ว่าแบบเอ๊ะวันนี้เขาจะมาเวไหนวะคือซึ่งซึ่ง คนเสียสติอะ่ะเราก็จะเดาทางเขาไม่ได้อยู่แล้วว่าวันนี้เขาจะมายังไงเขาจะพูดยังไงเขาจะอยู่ดีๆกระโดดเข้าหาเราหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นคาแรคเตอร์ที่เขาก็ช่วยให้เราให้เรามีความมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความเดาวนิดๆในการเล่นว่าแบบเขาจะเวไหนเขาจะมายังไงซึ่งมันก็ถูกต้องแล้วที่ที่คุณไพลินต้องเป็นแบบนี้่ยสก ไม่นะมันคือตัวละครไงน,นะแอเหล่อแอเหล่อหลอไม่นะก็าแบเป็นตัวละครไงแต่ว่าเวลาเวลาแบบว่าคัดก็แบบโหพี่กิกสุดมันเนื่อยมากแม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันแบบมีวันหนึง่งหญิงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะอะไรนะสะบักจมอะคือตื่นเช้าคือพี่กิกกระโดดค,ค่อมคือวิ่งวิ่งอยู่กิกกระโดดค่อมแล้วมันจังหวะมันคงแบบไม่ไเกรงลับอะแล้วก็สะบักจมปวดสะบักไปหลายวัน ก็อยู่อย่างเงี้ยวอร์มอยู่อย่างเงี้ยหลายวันไม่ใช่แค่หญิงนะคะไปถามพี่เป้ปูเป้ทุกคนโดนหมดอย่างพร้อมเพียงกันใช่ทั่วถึงใช่ใช่คำว่ากิ๊กสวจะนีทั่วถึงได้เลยใช่จแล้วมันยังไงบ้างมันมันเป็นสิ่งที่คุณคิดมันถึงคนดูแล้วกิ๊กนไม่ถมันก็มีคนที่คิดแล้วกับคนที่คิดอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะคิดถูกหรือเปล่า ไว้ใจไม่ได้เลย,ใ,เลยใช่แต่ว่าอีกประมาณสักสอสตอนก็น่าจะจบแล้วค่ะก็ฝากติดตามไปด้วยกันแล้วก็แบบดูกันเยอะๆละกันเพราะว่าเราทุ่มเทกันมากจริงปัดเจ็บกันบทก็เขียนจนแบบโอ้โหมันพลิกไปพลิกมามันขนาดเราเป็นนักแสดงเองอ่านบทเรายังสนุกเลยใกล้จบแล้วค่ะใจใกล้จบแล้วก็ประมาณต้นๆเมษานะ่าจะจบแล้วค่ะ ใช่ตอนนี้เรียนปิญญาโทค่ะเรื่องเกี่ยวกับเวชศาสตร์ชะล,ลวอวัย anti aging ใช่ใช่ออะไรรทให้เา,าก็าห,ห,หลักๆก,ก็คือทำทำธุรกิจเสริมอาหารเนี่ยแหละแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากเรียนให้ถึง ระบบในร่างกายเพื่อที่ว่ามันจะได้ไปช่วยพัฒนาสินค้าในอนาคตหรือว่าเราจะทําอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพในอนาคตแล้วหญิงก็อินกับเรื่องของ anti aging อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิตามินต่างๆร่างกายต่างๆสารได้ท่าต่างๆในร่างกายรวมถึง holistic เรื่องของการนั่งสมาธิเรื่องของเรกิเรื่องของซาลบาทหรือว่าเรื่องของการทา meditation อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็ชอบด้านนี้อยู่แล้วก็เลยอยากเรียนให้รู้จริงๆเลยว่ามันเป็นยังไง หิ่งเรียนที่มอธุรกิจบัณฑิต DPU ค่ะก็เรียนมาตอนนี้เป็นปี1เทอม2แล้วก็จะสอบจะสอบไฟแนลเสร็จประมาณวันวันที่18บแปดตุลาแล้วก็เ,วเ,รเรียนทุกเสาร์อาทิตย์ใช่ก็ก็ยากอยู่เพราะจริงช่วงเรือนชนแสงอะ่ะจะเป็นช่วงที่หนักมากเพราะว่า เรียนเช้าไปถ่ายละครบ่ายหรือบางทีกองขอเช้าก็ไปเรียนต่อบ่ายอะไรเงี้ยก็สลับไปอะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่สอบก็จะขอไว้เลยอะไรเงี้ยก่อนสอบหนึ่งอาทิตย์ก็จะขอไว้เลยว่าต้องมีวันเติวต้องมีอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นความแบบว่าความวิทยาศาสตร์ความแบบใช่มันมันมันเรียนหมดเลยตั้งแต่แบบ ระบบร่างกายตั้งแต่สมองมาจนถึงระบบกั๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องของลำไส้มีเรื่องของระบบฮอร์โมนต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบคอร์ติซอลฮอร์โมนแห่งความเครียดสารแห่งความสุขพวกโดปามีนอ,อะไรนะเซโรโทนินเอนโดรฟินคือเรียนหมดเลยแล้วก็เรารู้เลยว่าใน24ชั่วโมงอะคะ่ะถ้าเราเรียนรู้ระบบร่างกายจริงๆอะเราคือหมอที่ดีที่สุดของตัวเอง ดังนั้นไม่มีใครดูแลเราได้ดีเท่าตัวเราดังนั้นบอกได้เลยว่าถ้าเรียนเรื่องนี้แล้วอ่ะเราจะรักตัวเองมากขึ้นแล้วในเวลาเดียวกันเราจะแบบดูแลคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้นไม่แก่ตลอดกาล <c oughs> จริงคือคือความไม่แก่ก็เป็นเรื่องหนึ่งคือการเรียน anti aging มันอาจจะแบบชะลอวัยเนาะคำคำว่าชะลอวัยมันเป็นส่วนหนึ่งแต่คําว่าแก่ อย่างว่ามันคงไม่ใช่เรื่องของการแบบมีความเหี่ยวย่นน่ะแต่ว่าการที่เราจะมีสุขภาพดีแบบองรวมในระยะยาวเพื่อที่ว่าวันหนึ่งเราต้องป่วยค่ะแต่แค่ยน่ลนลดระยะเวลาความป่วยของเราให้มันยาวออกไปไกลออกไปแทนที่เราจะถ้าแต่ก่อนอะร้สึกว่า40 50 60้เราน่าจะเริ่มป่วยแล้วแต่ถ้าเราเริ่มดูแลตัวเองได้ตั้งแต่ 20- 3 0เรารู้จักวิธีการทานที่ดีหลับที่ดีตื่นที่ดีออกกําลังกายที่ดี ขจัดความเครียดได้ดีเราก็ทําให้โรคอะ่ะมันไม,ไม่ไม่ได้เกิดเร็วขึ้นเราก็อาจจะแบบไปป่วยเอาตอนอายุมากยาก็อาจจะไปทานตอนนู้นไม่ต้องรีบทาน<ร>าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูแลคนรับ้างคนที่เราหลักไปด้วยใช่ค่ะใช่ที่เล่นกับยาเกตกันก้าค่ะใช่ใช่เียนด้วยกันมาเลย <c oughs> ติวด้วยกันมาเลยน้ําตาร่วงด้วยกันมาเลย <c oughs> แต่ก็สนุกนะอย่างว่าข้อดีคือ คือปีนี้เป็นปีที่รุ่นรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่แบบดีมากเลยติวช่วยกันคุณหมอเองคือเรียนเรียนในห้องเนี่ยค่ะก็จะมีฝั่งเมดิคอลก็คือเป็นคุณหมอจริงๆบางคนก็ออกมาจากโรงพยาบาลมาเรียนเลยหมายถึงว่าทํางานแล้วก็มาเรียนอะไรเงี้ยในฝั่งซนายก็คือฝั่งวิทยาศาสตร์ก็เป็นฝั่งที่เป็นเหมือนพวกหญิงอย่างเงี้ยอาจจะไม่ใช่คนที่เรียนจบหมออะไรเงี้ยแต่จบแบบอย่างงี้หญิงจบแบบฮิวแมนิตี้จบศาสตร์อื่นด้านอื่นมาแต่ว่าก็สามารถที่จะมาเรียนปรับพื้นฐานแล้วก็เรียนควบคู่ไปกับคุณหมอในห้องได้อะไรเงี้ย เยอะมากเวลาสอบทีนี่คือแบบหัวจะระเบิดเลยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราได้เลยคือเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราไม่มีใครแก่เกินเรียนอ่ะแล้วเราคิดว่าสมองบางส่วนอ่ะเราใช้ไปกับการทํางานในดา้านวงการมานานมากแต่พอเข้าไปนั่งนเรียนในห้องอนะ่ะแล้วบางเรื่องเราจําได้เราจําได้แบบจําได้ขึ้นใจอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมนุษย์เรามันสามารถเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาไปได้ตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คือดังนั้นหญิงเลยเชื่อว่าขนาดสมองเรายังพัฒนาได้ขนาดนี้แล้วทาไมร่างกายเราสุขภาพเรามันจะพัฒนาไปด้วยไม่ได้ประมาปีจริงๆ2ปีแม็กซ์อยู่แล้วแต่ก็ต้องรอดูว่าแบบด้วยหญิงว่ามันจะมายืดตรงทําวิทยานิพนธ์เพราะว่าด้วยด้วยงานด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็จะพยายามทําให้เต็มที่อะรขายาเียเราแบ่งเวลาให้สามีเราอย่างไงสามีเราต้องไปวิ่งอ๋อเราก็มีกฎ เรามีกฎให้สามีไปรับไปส่งเราเรียนอน่วิ่งเราก็ไปดูแลเขาใช่ก็คือเสาร์อาทิตย์พี่ตุนต้องไปส่งหญิงหมายถึงว่าเช้าก็ต้องไปส่งก่อน9ก้าโมงแล้วก็ไปรับสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ห่าไม่เคยชมก็แบบเขาก็จะไปส่งเราเรียนแล้วก็กางวันเขาก็จะว่าเขาก็อาจจะมีไปแบบพาคุณแม่เขาไปทานข้าวบ้างพาลูกๆเราไปอาบน้ําก็ทําเป็นพ่อบ้านอ่ะ แล้ว4โมงเย็นก็มารับเราแล้วก็ไปกินข้าวกันอะไรเงี้ยแต่ว่าวันธรรมดาก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเพียงแต่ว่าเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะแบบไม่ได้มีเวลาให้กันเหมือนเดิมหมายถึงว่าแต่ก่อนอาจจะแบบเป็นช่วงที่เราแบบมีทริปไปวิ่งอะไรเงี้ยช่วงเรื่องของการวิ่งก็อาจจะน้อยลงเพราะว่าเรามาเรียนอะไรเงี้ยค่ะ จะหลับเป็นไปทำไ, <ป S 2> ไมอย่างไงบ้างเพราะว่าเราจะไปวิ่งแล้วเราต้องมาเรียนแล้วเราทำธุรกิจก็ถ้าเราถ้าช่วงไหนที่เขาต้องวิ่งเราก็ใช้คขขับรถอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะวิ่งเสร็จเขาก็จะแบบมาหาอะไรเงี้ยแล้วช่วงนี้หญิงมีมีคอนโดอยู่ในเมืองอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะช่วยมันก็จะง่ายขึ้นหน่อยบางบางทีสุกเสาร์อาทิตย์หญิงก็จะไปนอนคอนโดเพื่อที่ว่าตื่นเช้ามามันสามารถวิ่งสวนเบนจากกิติได้ก็จะไปแอคทิวิตี้วิ่งกับเขาหน่อยสักรอบนึงแล้วก็อาบน้ํากินกาแฟกันแล้วก็ออกไปเรียนเขาก็มาส่ง ก็หาหาช่วงเวลาใช่อย <Bond> ู <Pokémon> ่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวจะมีมีบินไปต่างประเทศเอาเวลาไหนไ่มีลูกไม่มีลูกหรอกก็มีลูกหมาเนี่ยแหละแต่ว่าก็มีมีทริปที่วางแลนกันไว้ว่าปิดเทอมันก็จะไปดูแสงเหนือกันอะไรเงี้ยก็จะต้องวางเป็นแบบวางยาวๆนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะตอนนี้เราเริ่มเรียนแล้วอย่างเมื่อกี้โปรเจกต์คือหยุดเลยหรือว่ายังไงหยุดเลยหมายถึงไม่หยุดทำแต่ว่า ไม่หยุดถาม้าถามถ้าถามไม่หยุดทำี้ถามเรื่อง c o s เ day ต่อนะไม่ใช่ไม่ใช่อยากถามมานานแล้วเพราะว่าเธอไปออกรายการแล้วเธอบอกว่าต้องมาพิเศษใแต่งพยาบาแล้วก็ต้องแต่งเป็นถายถ้าจำได้อันนี้มันเป็นเล่าอยู่ไม่ก็คือสุดท้ายแล้วคือเอาจริงมีคอนดิชั่นเรื่องของลูกตัวเองด้วยมันถึงต้องไปเรียนแอน anti a จิ้งด้วยเพื่อเราจะได้เข้าใจเราเข้าใจตัวเราเองค่ะแล้วก็พอเราอายุมากขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออแบบมันอาจจะยากจริงจริง ก็ยังเก็บไข่ไว้นะหมายถึงว่าที่เราที่เราเคยเก็บไข่ไว้กระแต่ก็คุยกับทางโรงพยาบาลว่าถ้าถึง45แล้วเราไม่มาหรือว่าแบบไม่ยังไม่มีความพยายามก็คงไม่ก็คงไม่เก็บแล้ว45ก็คงแบบว่าบายยน้องไข่อะไร้ยคะคนอื่นคราคำถามแต่ว่าความคาดหวังของแม่มันกดดันอหรือว่ามันจะต้องแบบ แม่ก็ช่วงแรก ata, แม่ก็กดดันนะแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อย <encontramos Excel. S 1> แล้วเขาก็เริ่มร <SPEAKER> ู้สึกกปรงแล้วช่วงนี้แม่ก like ็กปรงเพราะเราให้อสโตรเจนแม่เยอะเราให้แม่กินน้ำมะพร้าวเยอะเขาก็เริ่มแบบโอ๊ยเทสโทสเตอโรนที่เคยแบบเหวี่ยงวีนอะไรเงี้ยพอกินน้ำมะพร้าวปุ๊บอทที่เราเรียนมาเรารู้แอสโตรเจนเยอะอารมณ์ดีลดน้ำต้นมา เพิ่มเติมใช่เขาก็เริ่มไม่มากดดันเราแล้วแล้วช่วงนี้เราก็เสิร์ฟน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวให้ให้แม่ตลอดไอ้ข,อขึ้นมาอย่างเนี้ยค่ะอย่งที่เขาตอบไปขเขาเมื่อมันว่า ก็ก็จะบอกเขาอยู่เสมอแหละว,ว่าแบบเออแบบปัจจุบันมันก็ไม่ได้ง่ายนะการใช้ชีวิตโดยเฉพาะอย่างหญิงดีหลานวันนี้ก็พาหลานมาหลานนี้ก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่2เดือนเลยนะคะตอนนี้ตอนนี้ก็คือจะขึ้นม .4 แล้วดังนั้นเอาจริงๆหญิงเหมือนมีลูกบุญธรรมแล้วอะ่ะคือเราก็เสมือนเ,นเป็นเป็นแม่คนคนหนึ่งที่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการดูแลชีวิตคนคนหนึ่งมาในระยะหนึ่งแล้วจนเขาจะมปลายแล้วเรารู้สึกว่าเออมันมันไม่ง่ายเลยนะแล้วมานั่งคิดภาพตัวเองเป็นแม่คนอะ่ะ ก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวเลี้ยงเขาให้โตไปที่สุดจนส่งเสียจนที่สุดที่เขาทําได้อะไรเงี้ยก็คงเป็นความภูมิใจของเราอะไรเงี้ยเราก็เลยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทําให้เรารู้สึกว่าไม่ต้องมีก็ได้เพราะเราก็มีหลานคนนี้แล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่ฐานะเนี่ยความรู้ด้วยความที่เราแข็งแรงอยูู่้แต่ทำไมมันถึงี่ยากยาายจริงๆิงหญิงมี condition เรื่องของเนื้อง,งอกนิดนึงค่ะแล้วก็คุณหมอก็บอกว่าเออถ้าถ้ายังปล่อยไว้เรามีลูกมันก็จะไปเบียดลูกหรือว่าอาจจะแย่งอาหาหร ใช่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวเราเองก็ยังไม่พร้อมจะผ่าด้วยอะไรเงี้ยยังมีความเชื่อเลยในหลายๆเรื่ององค์ความรู้ที่เราเรียนมาเรื่องของฮอร์โมนเรื่องอะไรก็อยากจะลองปรับเปลี่ยนด้วยวิธีธรรมชาติแล้วดูผลลัพธ์ของมันก่อนอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าไม่มีดีกว่าเราอาจจะเป็นคนที่เกิดมาแล้วเป็นกระเทยจริงๆก็ได้คือเราอาจจะมีมดลูกแล้วไม่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรวะเป็นเป็นมดลูกที่ไม่ต้องใช้เราต่างอะไรจากกระเทยหรอ ใช่ป่ะเราบันเทิงไม่มีมดลูกแต่เรามีมัดลูกแต่เราไม่ใช่สรุปเราคือพวกเดียวกันหมดเลยเหรอเราคือเฮ้ยเราคือเพื่อนกันใช่ลูกลูกไม่มีไม่เป็นไรแต่ว่าเราต้องยุ่งห้ามดุคาดใช่ไม่ใชนถามเมื่อกี้มาขอเพลงจริงมันเป็นจริงมาตามที่เราเคยพูดเป็นยังไงอะไไม่มีไม่มีคอร์เพลเลยเถอไม่มีไม่ได็นอะไรกันพยาบาลมีชุดไดิมีไม่มี เขาเป็นยักสงที่เสียงสูงมาก่ไม่ละคนเลทีไม่มีไม่มีพี่ตุนลเขาแบบวัยหม่ยถึงว่าเขาหม่ยถึงว่าสกิจัดไว้เลยไม่ต้องดอะไรเขาปิดไฟไวเขาไม่ต้องดูอะไรเลยใส่ใจความใ่จาเยเหรอคามใหม่จะเปลี่ยนนะค้ามใหม่จะเปลี่ยนนะแม่หมายถึงว่าเขาปิดไฟนอนไวเพราะเขาคงเขาไม่ต้องไม่ต้องดู แอหลังจากนี้นแผนที่ไม่มีรมูปอะมันมันแจะยุติมันมีวันแผนต่อสคนยังไงบ้างในอนะก็จะไปเมื่อวันวิ่ง,ง<อ>ที่รวิ่งมาไปเทค่ะช,ช่วงนี้ก็มีแผนเรื่องธุรกิจกันชายแผนเรื่องธุรกิจในแบบ sustainable uh, Sustain อะไรเงี้ย sustainability เนาะในเรื่องของแบบในพารของเขาที่เป็นเอนจิเนียร์ในพาร์ทของเราที่เราเรียน anti aging อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นแผนกลมๆที่เราอยากทํากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ได้เป็นแผนเป็นเรื่องเป็นราอะไรแต่ก็มีมีธุรกิจที่เราคิดว่าน่าจะตอบโจทย์กับคนในอีก1 0 2ถึง20ปีข้างหน้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ธ <ไง S 2> ุรกิจเราก็ฉลองไปแล้วด้วยอะไรนะคะาาใช่ค่ะฉ<ม> <laughs> ลองยอดขายไปแล้ว ขอบคุณอะซื้อหรือยังพายเนี่ยมันนี้งญิงจะแบบเซอร์ไพรส์ที่พี่นักข่าวหยิบมาคนละคบนรเบ์เดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวเราเปิดนายใช่ค่ะค่ะอันนี้เราเป็นพีเซนเตอร์แต่เขาก็ดีมากมากบางเบทุกสันสวนใช่ใช่ขอบคุณค่ะ